สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 พบพ้อกันมื้อนี้เป็นจังใดแน่น้อค่ะ นอนฝันหยังบ่น้อค่ะ ใกล้มื้อแล้วเด้อ ใกล้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยแล้วจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ หยิบยกตัวเลขมาแบ่งปันกันนำแน่ ผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลขในช่องก็อย่าลืมเด้อค่ะ แอดไอดีสาวบ้านนามาได้โดยตรงจ้า บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขบอกบุญ เลขมีที่มา หลายๆ FC เพิ่นมาแบ่งปันก็เดินดีอยู่บ่เซาพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง เป็นตัวเลขของคนฝันแม่น เลขบอกบุญเด้อค่ะ ยังจำได้บ่ค่ะ เป็นตัวเลขที่เพิ่นอยากบอกบุญสร้างโบสถ์ค่ะ ทางพุ้นล่ะค่ะ ทางสารคามค่ะ โบสถ์นี้ที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ วัดประดู่ทรงธรรมเด้อค่ะ เอาค่ะ โมทนาสาธุเพิ่นสำหรับตัวเลขบอกบุญก็ได้เนาะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ เพราะเพิ่นมีฝันต่องวด แล้วก็มีฝันที่สองนำ ฝันที่สองนี่ฝันเด็ดเลยจ้า เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง แต่ว่าฝันแรกเพิ่นบ่ได้เว้าสู่สาวบ้านนาฟังเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวบ้านนาจะรวมทั้งเลขฝันต่องวด แล้วก็ฝันที่สองพร้อมจ้า เดี๋ยวจะเล่าความฝันที่สองให้ฟังเด้อค่ะ เพิ่นไลน์มาเว้าสู่ฟังแบบนี้ เพิ่นว่าสาวบ้านนาว่าซั่น คืนวันที่ 12 นั่นผมฝัน เพิ่นสิมักสวดมนต์ไหว้พระค่ะ คนฝันแม่นผู้นี้เพิ่นสิมักสวดมนต์ไหว้พระตลอดก่อนจะนอนเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดปกติล่ะค่ะ คือคืนวันที่ 12 นี่เพิ่นสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็แผ่เมตตาเรียบร้อยแล้วก็กราบแล้วก็เข้าห้องนอนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ฝัน ฝันว่ามีเสียงคนมากระซิบบอกเลข บอกฮอดถึงสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างพร้อมเด้พี่น้อง บาดนี้เพิ่นว่าเสียงมานั่น คือกับที่งวดที่ 109 ที่เลขออก 0990 งวดนั้นเพิ่นก็เว้าสู่สาวบ้านนาฟังก็ออกอีหลีค่ะ 09 งวดนี้เป็นคือจั่งงวดนั้นเลยค่ะ มีเสียงบอกว่าเลขสิออกตัวนี้เด้อ 753 753 ยังบอกอีกว่า 70 ล่างเด้อ 70 นี่เลขล่างพี่น้อง เพิ่นเลยว่าบ่รู้ว่าจะไปเลขออมสินหรือจะออกไทยเด้อ เพราะเพิ่นฝันแบบนี้ เพิ่นว่า กะลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้อง เพิ่นแบ่งบุญเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่า 753 นี่ให้ตัดเล่นนำเด้อจ้า แต่เพิ่นบ่ตัดให้ ให้ตัดเอาเอง ให้ตัดเอาเอง ตัดหน้าตัดหลัง เพราะว่าเพิ่นกะ ถ้าแม่นตัดให้กะสิว่าหลายตัวประมาณนี้แหมจ้า อันนี้เป็นฝันสอง ฝันแรกนั่นเพิ่นให้แต่ตัวเลขมา คือฝันตั้งแต่ต่องวด ฝันต่องวดเพิ่นได้ 714 เลข 2 ตัวก็คือ 70 พี่น้อง เลข 70 ก็ยังคงเดิมเด้ค่ะ สองฝันก็ยังเป็นเลข 70 ของเพิ่นอยู่เด้ จอบเบิ่งค่ะ ข้าแม่นดวงสมพงษ์กัน ข้าว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะค่ะ เพิ่นอยากสร้างบุญนำ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะ สาวบ้านนาได้ลงใบเลขบัญชีทางวัดไปก็มีหลายคนหลาย FC ได้ร่วมสร้างบุญ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 200 ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนำค่ะ ให้ผลบุญนี้หนุนนำเนาะค่ะ ให้มีดวงมีโชคมีลาภมีหมานพุ้นล่ะค่ะ ถืกสามโตแตกโลดเด้อพี่น้องจ้า กะยังย้ำเหมือนเดิม ทุกคลิป ทุกวิดีโอ สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง พิจารณาญาณหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนค่ะ ไปหาเบิ่งฉลากกินแบ่งไว้ก่อนนำเด้อค่ะ ข้าว่าแม่นมุดขี้ดินบ่ได้ แต่ว่าสาวบ้านนาว่า 7007 นี่ดังโพดโพบักโมบักเขียบ คือสิซื้อบ่ได้ดอกพี่น้อง คิดว่าหาอันฉลากกินแบ่งบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าดังโพดแหมค่ะ แต่จอบฟังอยู่นี่ว่ามุดขี้ดินแก่นก็ยังมุดบ่ได้เด้ค่ะ บัก 7007 นี่ เอาค่ะ พิจารณาเบิ่ง คันว่าเข้ากลางโครงการคนละครึ่งนี่ สาวบ้านนาเริ่มใจสิออกแล้วค่ะ จักสิซื้อบ่เด้อบัก 70 นี่ กะตามนั้นจ้า มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ FC สายบุญ พี่น้องแฟนช่อง FC ก็ได้ หมายเลขบัญชีทางวัดร่วมสร้างโบสถ์จะอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง สาวบ้านนาขึ้นให้อยู่จ้า แต่กะบ่ได้ขึ้นให้โดนเด้อ ย้านทางผิดกฎทางยูทูบเพิ่นค่ะ กะตามนั้นเนาะค่ะ ถ้าแม่นผู้ใดบ่เห็นจั่งใดกะสามารถทักสาวบ้านนามาได้โดยตรงจ้า เดี๋ยวจะให้หมายเลขบัญชี แล้วกะสิได้ร่วมกันสร้างเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง เป็นตัวเลขบอกบุญทางคนฝันแม่น เพิ่นฝันว่ามีเสียงบอกเลขว่าเลขสิออกตัวนี้ค่ะ นี่คือฝันเป็นฝันสอง 753 นี่ให้ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง 753 70 นี่ข้างล่างเด้อว่าซั่น ในความฝันเพิ่น แต่ว่าทางคนฝันแม่นนี่เพิ่นบอกว่าให้ไปทางออมสินนำเด้อพี่น้อง ไปต่อยออมสินไว้นำแน่ แล้วก็มาทางไทยนำแน่จ้า มารัฐบาลนำแน่จ้า กะประมาณนั้น แต่ว่าเลขที่เพิ่นฝันตั้งต่องวดก็คือ 714 แล้วก็เลขที่เพิ่นให้อีกสองตัวก็คือ 70 มันชนกันค่ะ ฝันแรกกับฝันสองนี่ชนกันไปที่ 70 เด้อพี่น้อง ค่ะ เอาไปต่อยเบิ่งค่ะ ไปหาจับสวยลอตเตอรี่ทิ้งไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีดวงสมพงษ์กัน กะตามนั้นจ้า ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีสองฝันจ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พิจารณาญาณหลายๆก่อน ก่อนสินำไปลงทุน กะสุดท้ายนี้กะขอบบุญขอบคุณทางคนฝันแม่นเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ขอบคุณหลายๆอาจารย์ ที่นำตัวเลขมาให้สาวบ้านนาวางในช่องคือกันค่ะ กะผู้ใดสายบุญเนาะค่ะ FC ได้ยินแล้วก็อย่าลืมเด้อ ซอยกันบาท 2 บาท สะสมแต้มบุญ ก่อนสิเป็นผู้รับ เฮาต้องเป็นคนให้ก่อนพี่น้อง สร้างบุญซอยกันก่อนค่ะ เพราะว่าคนฝันแม่นเพิ่นก็ค่อนข้างเป็นคนที่ทำบุญอยู่ตลอด สวดมนต์ไหว้พระ อันนี้สาวบ้านนาก็คิดว่าบ่แน่เด้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาเพิ่นอาจจะอยากร่วมบุญด้วย เพิ่นก็เลยมาบอกเลข อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็นำมาเว้ามาฝากมาต้อน เอาค่ะ คลิปนี้ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ